สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนเลิฟทาโร่นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าเขารักคุณหรือว่าเพียงแค่ต้องการเอาชนะคุณเท่านั้นนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ไพ่เก้าไม้นะ ก็ไพ่สี่ไม้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักความมั่นคงนะ ในทุกรูปแบบเลย การทำงาน การที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต แล้วเขาก็เป็นคนที่พูดจาตรงๆ บางครั้งอ่ะไม่มีความหวานเลย พูดรู้สึกไงก็พูดแบบนั้น เอาใจคนไม่เก่ง แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกผูกพันกับคุณนะ เวียนเข้าเวียนออกอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยหลายครั้งแล้วที่คุณรู้สึกแบบอยากที่จะตัด แล้วก็บางครั้งก็เคยดุดุกับเขาอะแบบประมาณ ให้เขาได้รู้ว่าถ้าเธอไม่จริงจัง เธอไม่ได้คิดอะไรที่มันเป็นในรูปแบบความรักเหมือนกับที่ฉันคิดน่ะก็อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของฉัน Queen of Swords กับ Knight of Swords ก็คือเขาก็มีลักษณะการพูดจาตรงๆ อย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกกับคุณ คุณก็เป็นในลักษณะเดียวกัน ทั้งคู่มีพลังงานไพ่คู่เกิดขึ้น แต่เป็นไพ่คู่ที่ว่าต่างคนต่างเก่ง ต่างคนต่างปากดีทั้งคู่นะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ย พอเวลาเขาใช่ไหมรู้สึกดีกับคุณเขาจะเข้าใกล้คุณ พอเข้าใกล้คุณเสร็จอ่ะรู้สึกตัวได้ว่าเริ่มเยอะแล้วเขาจะถอยห่าง ถอยห่างไปตั้งต้นใหม่ เหมือนกับเดินมาประมาณ 8 แล้ว พอเริ่มรู้สึกใกล้จะ10ถอยออกไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันไม่สามารถที่จะขยับเข้ามาใกล้ได้มากขึ้น แล้วก็ไม่รู้ทิศทางว่าจะไปจบอยู่ตรงไหน หรือเป็นเพียงเส้นขนานแบบนั้น จนคุณตั้งความรู้สึกอยู่ในใจหรือตั้งคำถามว่า ตกลงคือยังไงรักฉันหรือเปล่า ชอบฉันหรือเปล่า หรือเพียงต้องการเอาชนะ ให้ได้รู้ว่าถ้าสมมติว่าดูว่าคุณเป็นคนค่อนข้างจีบยากมีคนเข้าหาเยอะ ก็เพียงอยากจะลองดูว่าจะได้ความสัมพันธ์นี้ไหมพอได้เสร็จแล้วก็คือแค่นั้นไม่ได้อะไรเลย ก็คือเข้าคอนเทนต์จริงๆอ่ะเขารู้สึกกับคุณอ่ะเกินคำว่าเพื่อน เขารู้สึกกับคุณอ่ะมากกว่านั้น ไม่ใช่เพียงต้องการเอาชนะ แล้วบางครั้งในใจเขาอะอยากจะขอความสัมพันธ์จากคุณซะด้วยซ้ำแต่ตัวเขามันทิฐิเยอะอีโก้สูง เขาไม่เคยทำแบบนี้กับใคร แล้วเขาก็ยอมทำแบบนั้นไม่ได้ด้วย มันฝืนความเป็นตัวเขานะ แล้วทุกวันนี้เขาก็รู้อยู่แก่ตัวเขาว่าเขาชอบคุณหรือเขารักคุณนะคะ